รับพัสดุด้วย อ่ะดึงดึงอ่ะดึงดึง เอาไปเลยกล่อง
แม็ก
ว้าว ว้าว เอามาแบงบอกเอา อ้าวมันเย็น ว้าวอ้าวยืนอ่ะดึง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 อ่ะเต้นเต้นอ่ะดึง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  อ่ะดึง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  เออเออ เอายัง
ไม่ได้กล้อง มดกัดนะ
มือมือเปื้อนขี้ดินมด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 
มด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 
อ่ะมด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 มาไหมล่ะ
ฮะ
จะมาไหม
ไปส่งลูกค้าต่อน่าจะไม่ทันนี่แหละ
อ๋อ งั้นก็ให้แฟนพี่ไปส่งก็ได้
ถ้า ถ้า พี่แป้งได้วินโมเออได้เบอร์เออได้ไลน์วินวินโม
เบอร์ เบอร์คนนั้นนะนะ
เออ
เดี๋ยวนะ
เขาก็ขับช้าอยู่นะ
อ๋อเขาขับรถดีอยู่แล้วก็ไม่แพงด้วย
เออ เออ
แม็ก
ไม่ปักอันนี้ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวพี่ถามเขา
เราโกฝนตกไง ถ้าลุงไม่ทันอ่ะเดี๋ยว เราไปเก็บที่เดิมก่อน
ระวังแป๊บสีด้วยนะ
เออ แม็ก
ไปเก็บให้ที่เดิมนะ
อ๋อ
มันออกทางไหนไม่ใช่
อ๋อ อ่าคือนั่งขี้ดินแล้ว
แม็ก แม็ก ทำอะไร ฮ่า
อืม
ไอ้ไอ้หน่อยอ่ะ เนี่ยมันไปเล่น
ทำไมอ้าปากบ่อยๆฮะติดแล้วมั้งฮะ
เออ
ทำหน้าไม่ถูกเลยพวกกู แล้วไอ้ถูกก็ไม่รู้เรื่องเลย เออไอ้ถูกก็บอกเออมึงก็เล่นไป เมียสักพักเมีย น้องเอง อะไรเมียไม่เกียร์
โอ้
ลองกองลองกอง
เข้าอีกแล้ว ติดหามหรือเปล่าฮะ
ลองกองลองกอง
โอ้
โอ้ลองกองกันแล้ว มานี่เร็ว ฮ่า เฮ้เร็ว แบงค์เฮ้
หรอดูเบ้งเหรอ้
เฮ
ฮะ